สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมโรมาโน่ครับ here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วแอนโทนีครับจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกัน โดยการซื้อขายครั้งนี้ครับอยู่ที่ 100 ล้านยูโรเลยทีเดียวแมนยูไนเต็ดครับได้บรรลุข้อตกลงกับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโดยการตกลงการซื้อขายอยู่ที่ 100 ล้านยูโรหรือ 85 ล้านปอนด์รวม add-on โดยจะต้องแบ่งเงิน 20%ให้กับทางเซาเปาโล เป็นค่าเลี้ยงดูนักเตะสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้ แม้ว่าอัลเฟร็ดชลอยเดอร์จะไม่เต็มใจก็ตาม การย้ายทีมนะครับก็ต้องย้ายอยู่ดี เพราะว่ามูลค่าทางการเงินนั่นเองโดยชลอยเดอร์ครับกล่าวว่าผมว่ามันน่าเศร้ามาก ผมไม่ได้รับข้อมูลอะไรเลย เกี่ยวกับการซื้อขายของแอนโทนี มาดูในส่วนของคริสเตียโน่ โรนัลโดกันบ้างนะครับเมนเดสครับเอเย่นต์ของคริสเตียโน่ โรนัลโดพยายามที่จะเจรจากับสโมสรนาโปลีเพื่อดึงตัวโรนัลโดและกับการปล่อยตัววิกเตอร์โอซิเมนเพื่อย้ายมายังแมนยูไนเต็ดนั่นเอง ล่าสุดนะครับกุนซือนาโปลีออกมาบอกว่าอยากร่วมงานกับโรนัลโดแต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางสโมสรนั่นเอง โดยข้อเสนอครั้งนี้ครับมันเป็นเรื่องยากเหมือนกัน ที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนนักเตะระหว่างสโมสร อันนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย